มวยไทยเราเนี่ยมันมีความสวยงามตรงที่มันมีทั้งศิลปะ อยากให้มันมีทั้งมวยหญิงมวยชายที่มันมีการชกต่อยกันมันมีค่ายอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เลิกมวยไปโดยที่ ไม่มีทุนทรัพย์
มีการ
เวทีราชดำเนินนะไม่ว่าจะเป็นวันไหนฝรั่งแน่นทุกวันเขารู้สึกว่าเขาซึมซับแล้วเขามีความสุข นักมวยต้องเลิกแน่นอนเพราะว่าซ้อเอ๋ทำมวยไม่เป็น วันนั้นที่เราแพ้เนี่ยมันพีคมันทำให้คนรู้จักถังทั่วโลกเลย
สวัสดีครับผมโต๊ดคลองเตยนะครับผมอยู่กับ Nobody Story อีกแล้วแต่วันนี้ผมอยู่ที่ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์เป็นค่ายมวยที่ปลุกปั้นนักมวยชื่อดังอย่างรถถังจิตรเมืองนนท์ที่ไปไกลถึงระดับโลก แต่วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์แต่ผมแอบบอกนิดนึงว่าผมเป็น FC เขาเหมือนกันอาจจะเขินๆหน่อยทำตัวไม่ค่อยถูกไป อะไรที่ทำให้พี่มาเปิดค่ายมวยแล้วมาอยู่ในวงการมวยอะไรเงี้ย
คือมันเป็นสถานการณ์มันพาไปแต่จริงๆแล้วใจเรารักอยู่แล้วเพราะเรามีคุณปู่ที่ชอบดูมวยเราอยากรู้อยากเห็นเวลาเราดูมวยแล้วเรารู้สึกแม่งสนุกอะลองมาทำเองเกิดรักขึ้นมาเกิดสงสารเด็กอยากสนับสนุนเด็กที่ยากจน
มีท้องไหม
มีนะแต่ก็ท่องไว้สองคำว่าอดทน มีคำดูตอนที่แฟนเอเสียคือนักมวยต้องเลิกแน่นอนเพราะว่าซ้อเอ๋ทำมวยไม่เป็น ไม่รู้เรื่องมวยไม่รู้ว่านักมวยจะต้องทำอะไรเอานักมวยไม่อยู่หรอก
ใช่อันนี้
เพราะเป็นผู้หญิงนักมวยไม่กลัวหรอกเดี๋ยวนักมวยก็ต้องเลิกเดี๋ยวค่ายก็ต้องปิดเราก็เลยถีบตัวเองสนใจมากขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆสละเวลาทุกอย่างเพื่อนักมวยมาดูการฟิตซ้อมด้วยตัวเองดูความแข็งแกร่งให้กำลังใจแล้วก็พูดให้เขาคิดว่าทุกคนดูถูกแม่อยู่นะ
สละเวลา
ขึ้นไปบนเวทีเราต้องสู้สุดตัวสู้สุดใจเอาชัยชนะมาให้แม่แล้วก็ช่วยกันสร้างชื่อเสียงให้กับแม่ลบคำดูถูกทุกคนที่มองว่าแม่ทำมวยไม่เป็นใช่
แม่ทำไม่ได้ แล้วเหตุการณ์ไหนที่ซ้อเอ๋คิดว่าประทับใจมากที่สุดสำหรับค่ายของซ้อ
ก็เหตุการณ์ที่รถถังได้มาเชิญตัวไปชกกับเทนชินเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นแล้วถังไปแพ้วันนั้นคือมวยเขามีกติกาที่ไม่เหมือนเราแต่ถามว่าวันนั้นที่เราแพ้เนี่ยมันพีคมันทำให้คนรู้จักรถถังทั่วโลกเลย มันเป็นความพ่ายแพ้ให้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังชนะ เราชนะเงี้ยแล้วเราก็ได้ใจคนทั้งโลกจนรายการวันลุมพินีมาติดต่อให้เราไปชกในรายการเขา
เดี๋ยวพี่ซ้อเอ๋พาผมชมรอบๆหน่อย
อ่ะคนนี้เลยตอนนี้มีรายการนะคะวันที่3 พฤษภา
สวัสดีครับ ดวงสมพงษ์จิตรเมืองนนท์ครับ
เราอยู่มาตั้งแต่พ.ศ.อะไรนะลูก
อยู่มา
มาอยู่ที่นี่
4 ปีตั้งแต่
4 ปี
อยู่ที่นี่มา4 ปีแล้ว
1 ใน 4 คนที่คัดเลือกจากกกท.เป็นยอดมวยดีเด่นแห่งปีแล้วก็มาเหลือ1 ใน 2 ปีนั้นก็จะเป็น ลำน้ำมูลได้ไปเพราะวันนั้นเขาไปตัดเชือกเวทีลุมพินี
สวัสดีครับ ผมสแกนงามจิตรนนท์ครับ
สแกนอยู่มนนท์เนี่ยมาอยู่กับเอ็ดตั้งแต่ไม่เป็นมวยเลยไม่เป็นมวยจริงๆจนได้รางวัลดุเดือดแห่งปีช่อง7แชมป์อ้อมน้อยแชมป์ช่อง7แชมป์อตก ตัวนี้ก็เป็นตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดของค่ายจิตรเมืองนนท์เลยคือรถถังจูเนียร์เพราะว่าเขาจะมี character ทุกอย่างเหมือนรถถังเลย
เหมือนกันเลย
ต่อยมาเตะขาหนักแล้วก็กดคู่ต่อสู้หล่นมาหลายคนแล้ว
กี่ปีแล้วพี่อยู่ในวงการมวยมา
น่า10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ชกคืออย่าพูดว่ากี่ร้อยนับครั้งไม่ถ้วน
แล้วซ้อเอกคิดว่ามวยไทยของเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม
มันใช่เลยยกตัวอย่างจากเวทีราชดำเนินนะไม่ว่าจะเป็นวันไหนฝรั่งแน่นทุกวันเพราะว่ามันได้รายได้จาก คนต่างชาติที่เข้ามาบ้านเราอ่ะมันเป็นมหาศาลมาก
แล้วซ้อคิดว่าทำไมคนต่างชาติถึงหันมาชอบมวยไทยหรือติดตามมวยไทยมากขนาดนั้นนะ
ที่เอ๋ถามต่างชาติที่มาเรียนมวยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามวยไทยอ่ะมันเป็นกีฬาที่1สุขภาพร่างกายแข็งแรง2เขาชอบวัฒนธรรมของเราส่วนหนึ่งเลยคือมวยไทยเขารู้สึกว่าเขาซึมซับแล้วเขามีความสุข
อ๋อ
เขาอยากเป็นเหมือนรถถังเขาอยากเป็นเหมือนซุปเปอร์เล็กเขาอยากเป็นเหมือนตะวันฉายต่างชาติใครอยากเป็นเหมือนรถถังเขาก็จะดูคลิปย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาเทคนิคที่รถถังฮุกอย่างแฮกเกอร์ตี้เนี่ยแฮกเกอร์ตี้เป็นมวยเก่งมากนะ
อ่า
แต่แฮกเกอร์ตี้แพ้รถถังเพราะรถถังมีช็อตเด็ดเลยคือฮุกท้องที่แฮกเกอร์ตี้เขาไม่คิดว่าเขาจะแพ้มวยตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นเวทีมวยที่อยู่กันมานานมาก10 กว่าปี
ผมได้ยินมาว่าเขาบอกว่าเวทีมวยเนี่ยห้ามผู้หญิงขึ้นมันเป็นเพราะอะไรครับพี่
สมัยก่อนน่ะไม่ได้จับขึ้นได้แต่ผู้ชายพอมาตอนหลังๆน่ะยุคมันเปลี่ยนก็จะมีมวยผู้หญิงสไตล์ผู้หญิงเขาก็จะให้ลอดใต้นี้ได้ข้ามเชือกไม่ได้สำหรับเรานะคะแต่ว่าประเทศอื่นหรือว่าเวทีอื่นอันนี้เราไม่แน่ใจแต่สำหรับพวกเราอ่ะจะรอดหนึ่งเอกขึ้นตรงนี้เอกจะไม่เคยเข้าไปในนี้เลย
อ่า อืม
เอกก็เวลาคนมาถ่ายทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยหรือว่ามาสัมภาษณ์มาเอกจะยืนแค่ข้างนอก ก่อนยืนเราก็จะไหว้เหมือนเราขออนุญาตอะไรประมาณแต่คนอื่นตอนนี้ยุคนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติหมดแล้วใช่
อ๋อ เปลี่ยนไปหมดละ
มวยไทยเราเนี่ยมันมีความสวยงามตรงที่มันมีทั้งศิลปะ มันมีทั้ง
การต่อสู้
การต่อสู้ มันเลยมาผสมกันทำให้ดูชะม้อยไม่ว่าจะเป็นการไหว้ครูจระเข้ฟาดหาง
แน่นอน อ่า
แล้วก็เข่าลอยที่ประเทศอื่นแล้วก็มวยประเภทอื่นมันไม่มีอย่างเรามันคือศิลปะ
ของไทยจริงๆ
มันของไทยจริงๆแล้วเวลาพูดออกมาแล้วมันแบบเฮ้ยแม่งเท่ว่ะมันเพราะมากเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ อยากให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยพัฒนามวยไทยตรงไหนบ้าง
เอ๋อยากให้มาช่วยจุนเจือให้เล็กๆที่ใจรักจริงๆแต่ว่าไม่มีทรัพย์เพราะการทำมวยเนี่ยทุกอย่างต้องใช้ตัวเลขหมดไม่ว่าจะเป็นค่าเทรนเนอร์ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่บางคนพอมีฐานะก็อยู่ได้
อยู่ได้แต่ถ้า
คนที่เลิกไปแล้วก็เยอะมากเพราะว่าเนื่องจากว่าทุนทรัพย์ไม่พออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวกับมวยไทยหรือว่า
อยากส่งเสริม
อยากส่งเสริมนะคะให้มองเห็นค่ายเล็กๆตรงนี้เหมือนที่คุณชาตรีทำเอ๋รู้สึกว่าลึกๆเอ๋รู้สึก happy มากช่วยได้เลยช่วยให้มวยไทยเราอะไม่หายไปจากประเทศเราเพราะอีกหน่อยเนี่ยถ้าไม่มีหน่วยงานมาช่วยเหลือเนี่ยมันจะจางหายไปเรื่อยๆเนื่องจากค่าตัวมันก็น้อยนิด
น้อยใช่
เพราะว่าการจัดมวยรายการนึงเนี่ยมันใช้ทุนทรัพย์เยอะมากเราไม่สามารถที่จะจ่ายค่าตัวได้เยอะ Nobody Story เรื่องเล่าจากค่ายมวยจิตรเมืองนนท์